เรื่อง ธรรมิกถาหน้าเชิงตะกอน ตอนที่หนึ่ง โดยพระอาจารย์สมภพโชติปัญโญ
ผู้แสวงหาคุณงามความดีผู้ใฝ่บุญใฝ่กุศลทั้งหลายโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนในโอกาสนี้ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไปเป็นเวลาที่ท่านทั้งหลายจะได้ฟังการกล่าวธรรมนิกถาปาฐกถาธรรม อันเป็นคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาแล้ว ขอให้ท่านทั้งหลายจงได้ตั้งอกตั้งใจฟังกันด้วยดีเพื่อจะได้เกิดประโยชน์ในการฟัง จะได้นำไปเป็นข้อคิดในการปฏิบัติกิจชีวิตประจำวัน ให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองแก่ครอบครัวแก่สังคมแก่พระศาสนาเติบต่อไปตามสมควรแก่เวลาอันจะพึงมีในวันนี้ การกล่าวธรรมิกถาอันจะพึงมีขึ้นในวันนี้นั้น ขอให้ท่านทั้งหลายที่ได้มารวมกันที่นี่จงถือว่าเป็น